สีสันมันก็แซ่บเนี่ย
ไม่ต้องเผ็ดหลาย
พอได้กินโดยได้เมนูนี่
นี่สตรอเบอรี่
โอ้โห หน่วยบักไง
สตรอเบอรี่ใส่ลงไป
ใช้หลายเลยพอ
ใส่ส้มโอ
ส้มโอ หลายอย่างเลยค่ะ
ส้มโอใส่แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลลูกโตๆ
หั่นเป็นลูกเต๋า
โอ้ย
ใส่ส้มสันกฤต ย่างหั่นลูกเต๋า
หวานนี่แซ่บเลยส้มนี่ โอ้ย
แคนตาลูป
แบบรวมมิตรผลไม้ตัวพ่อ
ที่ขาดไม่ได้ก็คือ สับปะรด
ปาด จัดเต็มเลยเนาะมื้อนี้
ชึบเอาครึ่งเดียวพอ
โอ้ ย อยากสิพากเลยค่ะพี่น้องมันสิแซ่บส่ำใด
ปาดแบบนี้สับปะรดชึบชึบชึบ เอาใส่ออก ปาดแบบนี้
โอ้ยปอกแบบง่ายเลยเนาะ โอ้ยแบบเร็วเลยค่ะ
เหลือ แก้วมังกร
ปืด ให้พี่น้องนับเบิ่งเด้อค่ะว่ามีจักอย่างมื้อนี้ผลไม้เฮา
แก้วมังกรกระปอกง่ายๆเปลือกออกปุ๊บ
โอ้
ชึบ ที่ขาดไม่ได้ลูก
บุ้ยกุ้ง
กุ้งลวก ก่อนใส่กุ้งลวกปรุงรสชาติก่อน
กุ้งลวก
ออกเปรี้ยวเผ็ดนิด
โอ้
ๆใส่ปลาร้าปลาแดก
เปรี้ยวหวานเนาะพ่อเนาะ
เปรี้ยวหวาน
จังแซ่บโอ้ ปลาแดกบ้านเฮานี่ล่ะค่ะแซ่บ
ใส่มะนาวไปหน่อยนึงไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าเขามีส้มอยู่แล้ว
โอเคพ่อ
ตัดด้วยชูรสนิดนึงน้ำตาล
โอ้ ยหอมเลยค่ะ
สิออกเปรี้ยวหวาน สูตรนี้สิบ่เผ็ด จะไม่
เด็กๆกินได้นะพ่อเนาะ
เผ็ดกินได้ จะไม่เผ็ดมาก คนให้เครื่องปรุงเข้ากัน
แบบหอมมากค่ะสีสันก็แซ่บ
แล้วเราก็ใส่กุ้งลงไป
กุ้งที่เราลวกสุกแล้วนะคะ
กุ้งลวกสุกแล้ว
จานก็พร้อมแล้วค่ะพี่น้อง ทุกอย่างพร้อม
ใส่ลงมา
อุ้ยแซ่บๆเลยค่ะ รู้ว่ามันต้องแซ่บแน่นอน โอ้โห
เป็นว่ายำผลไม้ กุ้งสด
เอาพออยากขึ้นมา
ยำผลไม้กุ้งสดครับ
แซ่บๆค่ะกินน้ำกันนะคะ
สูตรโรงแรม18 ดาว
หลายดาวยัง
บ่แซ่บกับพุ่นละ
ไปหาหมอหันด้วย
ไปเที่ยวงานบุญไฟยโสบ่แซ่บ
แซ่บพ่อ เอาแซ่บแล้วเหรอพ่อ
บางคนก็บอกว่าเชฟกะทะฮ้าง แต่ก็เขากินได้บ่ หรือมาเฮ็ดโชว์ เฮ็ดกินได้เหรอครับ
แซ่บค่ะ
เป็นไงลูก
แซ่บพ่อ เปรี้ยวหวานเลยค่ะ กลมกล่อมปลาแดก
เห็นแต่ฮู้จริงปิงแล้วมันโฆษณากา ถึกไอ้ภาษาได้สายกากบ
แซ่บค่ะ
ฝากไปตู้แม่กินน้ำ
โอเคพ่อ บ๊ายบาย
พบกันใหม่ครับ ไต่กบ ไต่เขียด